กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมมาอยู่ผมนะฮะเกมใหม่ล่าสุด store ไทย Dragon POW นะฮะก็เป็นเกมขี่ dragon ยิงปืนไปเรื่อยๆนะฮะก็ทำภารกิจตาม quest นะฮะ store ไทยใหม่ล่าสุดนะฮะก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะฮะไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้าง ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม นะเพจก็ โอ ท็อป อัพ นะฮะแล้วก็ติดต่อทางเพจนะจะเติมเกมอะไรไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะ Honkai Star Rail อ่า Solo Leveling Black Clover นะฮะอีกหลายๆเกมแนว เอ ฟ พี เอส ก็ Valorant อ่า Call of Duty Free Fire พับ จี นะฮะแล้วก็ อาร์ วี ก็มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะครับผม ไป ไปเลย <laughs> ทำไมไม่แหลกๆวะ กดแล้วไม่ยอมไปนะผม ก็เป็นเกมแนวแฟนตาซีแหละ idle นะยิง อ่านี่ครับแนวแบบคลาสสิกเลยนะ modern นะฮะ ภาพสวยนะ ก็จะเปลี่ยนจากการเป็นเรือเป็นเครื่องบินเป็นอะไรอย่างนี้ก็เป็นขี่มังกรใช้เวท ยิงโจมตีนะฮะเลื่อนซ้ายขวานะฮะ นี่น่าสนุกมากนะเพลินจัด อืมสำหรับคนชอบนะ แนวอินดี้อินดี้นะครับ นี่มันก็ทำสวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะผมก็เล่นเพลินๆนะยิงไปนะ ดูดิว่าจะมีลูกเล่นอะไรบ้างนะโอ้โห เหมือนเกม อาร์เคด สมัยก่อนเลยครับผม นี่ต้องหลบลูกกระสุนนะเป็นว่าเล่นนะโอ้โห นี่ครับเปลี่ยน ปืนได้ครับผม อย่าบอกนะมันกินปืนเราอะ เฮ้ย เนี่ยต้องคอยหลบให้ดีครับผมไม่งั้นตายแน่ๆนะ เรียบร้อย งับ <laughs> อีเอ้ยมังกรเราแม่งจากร่างเล็กๆดูดิแม่งงับงับปีศาจเนี่ยผมกินเข้าไปเลยเนี่ย อ่ะเหลือจะเชื่อนะผม ก็มีลูกเล่นนะขำๆให้ ให้ฮาอยู่นะ อ่าควงดาบนะ อันนี้ก็จะเป็นโบนัสหรือเปล่านะผม ให้มังกรกินเข้าไป ต้องกดเหรออ๋อ ต้องปล่อยครับเลื่อนไปแล้วก็ปล่อยมันจะอ้าปากกินครับผม โอ้มังกรนี่กินทุกอย่างเลย อ่าอันนี้ก็เป็นการสอนอยู่นะเนี่ยต้องไปใกล้ๆครับแล้วก็อ้าปากกินนะผมเนี่ย แล้วก็ยิง เนี่ยอ้าปากกินอันนี้ได้ครับ แล้วก็ยิงนะผม นี่ อ้าปากดูดไปนะผม <laughs> ดูกระสุนได้ด้วยครับเนี่ยอ้าปากใกล้ๆนะครับดูกระสุน นี่แล้วก็ปล่อยแล้วยิงนะผม ประมาณนี้นะ โอ้โหแบ็ค ค้างคาวนะมาแล้ว เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม โอ้โหนี่จอมปีศาจเนี่ย skip ไปเลย อ้าวนึกว่าจะสู้แล้วหนีซะแล้ว อันนี้ก็เป็น เว็บแรกนะสอนระบบต่างๆนะครับ นี่ก็ใส่ชื่อเราไปนะ อ่าโอเคนะครับผม อันนี้ก็อัพมังกรนะครับผมตะกี้ อันนี้ประจนภัยด่านต่อไปนะครับมีการอัพมังกรด้วยนะครับผม ไม่แน่ไปเรื่อยๆอนาคตมังกรนี่อาจจะปากใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ อ่าอ้าเลยครับรับกระสุนนะนี่ อ๋อมันจะมีเวลาอ้าของมันนี่ว่า โอเค นี่ก็เพิ่ม damage เพิ่มทุกอย่างนะผมเราก็เลือกเอา เพิ่ม damage ดีกว่านะ เวลาเราเราไม่ไหวแล้วเราค่อยอ้าปากรับกระสุนนะผมเนี่ย นะ มันจะมี cooldown อยู่แล้วก็ปล่อยปล่อยกระสุนกลับไปด้วยนะ เจ๋งว่ะ เอาครินะครับผมต่อไป ใครดูนะ เอออ้าปากกินกระสุนแล้วปล่อยออกไปคืนปึ๊บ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 นะฮะ สนุกดีนะเพลินดีนะครับผมเนี่ย นี่อาปากกินไป อาปากกินไปนะผมปล่อย นี่เอาลูกเอาลูกไฟใหญ่นะผมนี่ <laughs> นี่อาปากแล้วกินไปแล้วก็ปล่อยไปครับผม หลบได้หลบนะ ไม่จำเป็นต้องอ้ากินตลอดเวลานะ อันนี้เพิ่มความไวในการหลบหลีกนะ แต่ก็มีประโยชน์นะอ้าปากแล้วกินไปมันก็ปล่อยกระสุน ที่แรงขึ้นนะผมทำให้ศัตรูมันตายไวขึ้น เพราะปืนเรา ดูดาบจากปืนเรายัง พลังเวทยังน้อยอยู่เลย โอเคนะผม เอา เอช พี ไหมเอาฮิวด้วยดีกว่านะเผื่อ โดนจะได้ฮิวได้นะ นี่อาปากรอเลยครับปล่อยไปตุ้ย อุ้ยโดนแล้วหนึ่ง ตอนแรกมันสามแฉกตีง่ายครับตอนนี้ปืนเราแม่งพอเล่นจริง ดูอันนิดเดียวเอง ปล่อยไปครับผมตุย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 รับไปปุ๊บปล่อยไปอย่าไปอ้าค้างนะถ้าอ้าค้างมันจะไม่ปล่อยนะเอ้ยมันจะ มันมี cooldown ด้วย นี่เราก็ อัพคีย์ไปต่อ เฮ้ยอันนี้ ของฟรีเปล่า นี่เราต้องจัดการบอสเนี่ยครับผม จะได้ของที่บอสกินไปนะหรือเปล่า ยิงก่อนครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอ้าปากรับกระสุน อ๋อต้องไปรับกระสุนใกล้ๆ นี่อ้าปากตรงนี้เลยปืด ต้องรับกระสุนอุ้ย อุ้ย เนี่ยต้องรับกระสุนใกล้ๆฟึบฟึบ ไม่โดนเนี่ย นี่ต้องปล่อยตรงๆนะครับปุ๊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 บ บอสด่านแรกไม่ยากนะดูดิฟึบเสร็จเรา <laughs> มังกรแม่งกินทุกอย่างนะ เขาเข้าใจทำนะนะ ไม่ได้แบบยิงหน้าเบื่ออย่างเดียวนะครับผมมีนู่นมีนี่มีอัปเกรดมีนู่นนี่นั่นด้วยนะ แต่ก่อนเป็น arcade ธรรมดาก็ รับแต่ปืนหลบแต่กระสุนใช่ไหม อันนี้มีอัปเกรดมังกรด้วยนะแล้วก็ต่างๆมากมาย สนุกดีครับเพลินนี่แล้วก็งับไอตัวนี้ไปด้วยนะ เออเราจะได้การ์ดไปด้วยนะผมนี่ไง ก็เป็นถือว่าเป็นเกมมังกรสวาปามนะครับผม ก็เอาเรื่องทำดีเพลินนะเล่นสนุกดี กินทุกอย่างที่ขวางหน้ายัน กระสุนวิญญาณเนี่ยนี่ไงที่เราได้มาอ๋อเป็น skill เหรอ ใส่ได้ด้วยครับนี่ บวก damage Attack ดี เอ็ม จี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ดิหกสิบเฉยๆนี่เลเวลมังกรเนี่ยอัพไป เลเวลห้าแล้ว เห็นซองจดหมายไหมครับผม แต่เรายังรับไม่ได้นะ ว้าวทำดีนะฮะ แต่ฉากมันเดิมๆไปหน่อยนะข้างล่างเนาะ ผมขอเอานี่แล้วกันนะฮะ เริ่มยิงเร็วขึ้นแล้วอ่ากระสุนเรา ถ้าไม่ขี่มังกรนี่แพ้แน่ๆนะ ผมขอคีดาเมจแล้วกัน เอามาเลยครับ มาเลยครับรับจบครับมาเลยครับกินนะครับผม <laughs> เอาไป เอ ที เค ต่อนะครับผม สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่จะได้เยอะอันนี้ตัวใหญ่หน่อย เอามาดีครับ <laughs> มังกรรับเอ้ยโอ้โหจะเข้าไปดื่มสักหน่อยนะโดนสักเต็มเหนียวเลย ถ้าในมือถือมันจะเล่นง่ายครับแป๊บเดียว แตก เอากระสุนไฟหน่อยให้ลูกใหญ่ๆหน่อยนะครับ โอ้โหถ้าเราไม่มีมังกรนี่แย่เลยนะ หลบกระสุนอย่างเดียวเลย นี่ ดูดได้ง่ายขึ้นด้วยนะเอาอีกนะ อยากเจอบอสนะครับผม ปล่อยมาเลยครับ ปล่อยมาเลยครับดูดได้ไกลด้วยตอนนี้ ตอนนี้เราเป็นน้ำแข็งแล้วนะผมเอาอันนั้นมานะ มันมีเวลา cooldown ในการดูดอยู่นะนี่ผมเอานี่เลยนี่ ของมันเลยนะจะเป็นลูกไฟแล้ว เลเวลจะแรงขึ้น มาแล้วครับเจอบอส โอ้โหอย่างนี้สวยเลยครับมากลมๆเนี่ย <laughs> โอ้ดูดง่ายเลยโอ้โหดูดง่ายเลยอย่างนี้ปล่อยมาเยอะๆนะฮะ นี่ดูดดูดแล้วก็ปล่อยทีเดียวนะผม อย่าให้ cooldown หมดนะ ดูเป็นจังหวะนะครับผม เห็นไหม cooldown ซ้ายมือตรงขอบนะ โอ้ยโดนเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่ใช่ว่าผมไม่โดน เฮ้ย เกือบ <laughs> ทำเหมือบไปอีกแล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับมังกรเจ้า เรียกว่าชอบหิวนะเขมือบได้ทุกอย่างเนี่ยน่าเล่นมาก ก็เปิดระบบนะอัพกงอัพเกรดมังกรใส่ artifact นะฮะก็น่าเล่นเพลินๆไปเรื่อยๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม